ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมมา รีวิวแกะกล่อง ไมค์ไวเลสนะครับตัวนี้ สั่งมาจาก Lazada 1,000 กว่าบาทมาลองใช้ดูไม่ทราบว่าเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็แพ็คกล่องมาอย่างดีเลยนะ มีซองพลาสติกมาด้วยซอง Lazada มาด้วยแล้วผมก็แกะ ดึงออกมาแล้วแต่ว่ากล่องตัวนี้ยังไม่ได้แกะนะครับนี่ยังไม่ได้แกะเดี๋ยวดูว่าข้างในมีอะไรบ้าง มาดูด้านนี้สิมาดูสิ ดูเดี๋ยวเอามาใกล้ๆใกล้ๆใกล้ๆ ก็จะเป็น made in China นะครับ made in China powerful noise reduction เป็น2ตัวนะครับ2ตัว ด้านนี้ด้านหลังก็มีคำอธิบายไว้เยอะนะกล่องยังเรียบร้อยอยู่นะซีลด้วยพลาสติกนะผมยังไม่ได้เปิดดู Wireless Microphone นะ2ตัวก็จะลองดูนะครับเอาละลากีดูสิ ตรงไหนเอ่ยตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ สั่งมาหลายวันแล้วนะหลายอาทิตย์แล้วคือตัวเก่าเนี่ยมันใช้ถ่านธรรมดาปรากฏว่ามันหมดเร็วพอหมดเร็วเสียงมันก็ขาดหายและอย่างมันก็มีสายที่ ต่อมาเนี่ยมันยาวเกะกะนะก็เลยลองใช้ตัวที่มันคล่องๆสักหน่อย นะครับเดี๋ยวนี่แกะละนี่ดึงออกมาละเปิดกล่องแทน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 ถ้าไม่มีก็จะส่งคืนร้านละ มีไหมหนึ่งสองสามอ้าวมีโฟมยางหุ้มอยู่แล้วก็มีนี่บังนะครับมีคู่มือการใช้ นะเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะภาษาอังกฤษแล้วก็มี ภาษาจีนนะครับอันนี้เดี๋ยวไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ อันนี้ มีสายนะสายเสียบ ไมค์นะครับแล้วก็ มีสายแจ็ค มีสายไมค์อีกตัวหนึ่งอันนี้สายเสียบเข้ากล้องนะครับมี2ตัวเสียบเข้ากล้องแล้วอันนี้มีไมค์นะครับ เนี่ย มีกันชื้น นี่มี USB ใช้ชาร์จนะผมชอบตรงที่ว่ามันใช้ชาร์จ USB ได้แต่ตัวเดิมนี่ใช้แบตธรรมดาปรากฏว่า ไม่ได้นะครับได้ไม่นานนะ แป๊บเดียวเองนะแป๊บเดียวหมดครับก็ดูแล้วกันนะ นี่ชาร์จ USB ในกล่องก็จะมีตัวเล็กๆ2ตัวเอาตัวเล็กๆนี่ง่ายๆนี่นะง่ายๆนะ ANDOER นะครับนี่ ครับ แล้วก็มี AUX สายเสียงเพลงเข้านะเสียงเพลงเข้าเวลาบางทีเราถ่ายทำปุ๊บเปิดเป็นซาวนะซาวเพิ่มเติม มี AUX แล้วมีสายใหม่ครับอันนี้เปิดปิด นะเปิดปิด มีไมค์นี่มีไมค์ในตัวด้วยนะถ้าใช้ผมก็จะเสียบเงี้ยติดคออย่างเงี้ยติดปกเสื้ออย่างเงี้ยนะ มาดูมันก็ดูดีอ่ะดูดี <laughs> นี่นะติดปกเสื้ออย่างนี้พูดไปหรือว่าไม่ใช้ไมค์ต่อก็เอา ไม่ใช้ไมค์ตัวนี้ข้างใน ก็ใช้สายตัวนี้ต่อเอา ต่อ อันนี้หนึ่งตัวตัวนี้เป็น นะ receiver ตัวรับนะครับเสียบเข้ากับ กล้อง นะครับเสียบเข้ากับกล้อง มีการเร่ง volume ได้ด้วยนะตัวนี้เร่ง volume ได้ด้วยเพราะว่าเวลาใส่เข้าไปเนี่ยใส่ไป ในตัว กล้องเนี่ยมี volume บวกลบเนี่ยบวกลบบวกลบเดี๋ยวผมจะลองดูนะครับตรงนี้แต่ตอนนี้เป็นเบื้องต้นก็คือ ได้ของครบ1ตัวนะครับมีตัว transmitter 1ตัว receiver 1ตัวนี้ใช้หนีบนะ เดี๋ยวก็จะลองใช้ดูไม่ทราบว่ามีพลังงานไหมเดี๋ยวเปิดดูก่อนที่มีไหม ไม่มีนะครับต้องชาร์จก่อนนะต้องชาร์จก่อน ก็คงเดี๋ยวชาร์จแล้วจะมารีวิวให้ท่านได้ชมนะครับ ใส่ไว้ก่อน อันนี้เก็บ
สรุปกินข้าวที่รีสอร์ทใช่มั้ย
ครับ
ใช่มั้ย
ก็สำหรับ คลิปนี้นะครับให้ท่านได้ดูนะ Wireless Microphone ตัวนี้ ซื้อมา1,000 กว่าบาท 1,300 กว่านะครับก็ได้ของครบถ้วน ครับ เก็บใส่กล่องไว้แล้วเดี๋ยวสาธิตให้ท่านดูตอนที่ นะมี การชาร์จเรียบร้อยแล้ว ครับท่านผู้ชม หลังจากผมที่ได้ แกะกล่องนะครับ Wireless Microphone ตัวนี้นะครับ Andoer ให้ท่านได้ชมในช่วงที่แล้วตอนนี้ก็เอานำไปชาร์จ แบตเมื่อนำไปชาร์จแบตเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็จะมาสาธิตให้ท่านดูว่า ใช้งานได้เป็นอย่างไรบ้างนะครับตรงนี้ดูสักนิดหนึ่ง นะครับอันนี้ก็แกะมาเหมือนเดิมนะครับสายก็จะมีสายอันนี้สายไมค์นะสายไมค์ข้างนอกก็เอาเก็บไว้ก่อนจะดูเฉพาะตัวของมันเองนะครับตัวนี้ครับ ตัว ตัว transmitter นะครับ transmitter จะมีไมค์ตรงนี้นะมีไมค์สำหรับพูด นะ เพื่อที่จะต่อไปยังตัว receiver ตัวนี้ตัว receiver ครับจะไปเสียบยังกล้อง นะแล้วก็มีสายนะสายเข้ายังกล้อง แล้วก็สายเข้าหูฟังเพื่อที่จะฟังเสียงดูว่าเสียงมัน ดังขนาดไหนครับเดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้เสียบไปที่สมาร์ทโฟนตัวที่ผมถ่ายทำดูแล้วก็จะส่งตัวนี้เสียบตัวนี้ไว้ที่ปกเสื้อนั่นแหละครับดูว่าเสียงเป็นอย่างไรบ้างแต่ตอนนี้ผมใช้ไมค์ของสมาร์ทโฟนอยู่ ลองดูนะครับ เดี๋ยวผมต่อนี้ต่อไมค์ของ สมาร์ทโฟนก่อน นะครับไมค์ของสมาร์ทโฟนจะมี3ขีดอย่างนี้ มี3ขีดนะครับมี3ขีด ส่วนเจ้า ตัวนี้ก็เสียบเข้ากับ receiver นะครับ receiver นี่นะ เพื่อที่จะเข้าไปยัง สมาร์ทโฟนครับนี่ผมเปิดก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเสียบ นะครับก็ตัวนี้ก็เปิดเพื่อที่จะรับสัญญาณครับเปิดแล้วเปิดเจ้า Andoer นี่ตัวแรกก่อนตัว receiver เปิด เจ้า นี่ transmitter เปิดทั้ง2ตัวละ กดต้องแช่นิดนึง สัญญาณมาแล้ว2ตัว นะครับ ทีนี้ก็ลิงก์แล้วครับลิงก์สัญญาณเข้า นะครับ ลิงก์สัญญาณเข้าตัวนี้ แล้วผมก็เสียบนะครับตอนนี้ถอดไมค์ตัวนี้ออก เอาตัวนี้เสียบเข้าไป ครับเสียบเข้าไปแล้วครับก็ดูว่าเสียงเปลี่ยนไหม ครับ ทดสอบนะครับตอนนี้ผมกำลังใช้ Wireless microphone ยี่ห้อ Andoer เพื่อที่จะดูว่าสัญญาณเสียงเป็นอย่างไรบ้างตอนนี้เป็นไมค์ที่ built in อยู่ใน ตัว transmitter ผมจะเสียบไว้ที่หน้าอก ที่ปกเสื้อตรงนี้แล้วให้ท่านได้ดู ครับขณะนี้ผมได้เสียบไมค์ wireless microphone ไว้ที่ ปกเสื้อ เพื่อที่จะดูความถี่ของสัญญาณจากปากมายัง ไมค์ built in ตรงนี้ มีเสียงดังฟังชัดแค่ไหน นะครับฮัลโหล1 2 3 ทดสอบการใช้เสียงของไมค์ wireless microphone Andoer นะครับตัวนี้ก็ยังอยู่นะครับอยู่หน้าสมาร์ทโฟนนะครับมีสัญญาณกระพริบกระพริบเนี่ยสัญญาณกระพริบกระพริบรับอยู่นะ โอเคนะเดี๋ยวทดสอบดูนะครับ ว่าเสียงเป็นอย่างไรบ้าง ตอนนี้ผมเสียบไมค์ อีกตัวหนึ่งนะไมค์ลาวาเลีย ครับเสียบไมค์ลาวาเลียดู เปรียบเทียบกับเจ้าไมค์ built-in ตัวนี้ว่าเป็นอย่างไรนะครับเสียบไมค์ลาวาเลียตรงนี้ที่หน้าอก ครับตอนนี้ผมใช้ไมค์ลาวาเลีย เสียบเข้ากับ เจ้าตัว transmitter Wireless Microphone Andoer หลังจากที่ได้ใช้ ไมค์ built-in แล้ว เราก็มาทดสอบการใช้ไมค์ลาวาเลียตรงนี้นะมีสายยาวแล้วก็เอามาไว้ที่หน้าปก เสื้อนะครับส่วนตัวนี้เป็นตัว รับนะครับก็เสียบกับยังสมาร์ทโฟนแล้วก็วางไว้ข้างๆนะครับ ดูสัญญาณว่าจะเข้าไป ชัดเจนแค่ไหนครับสวัสดีครับทดสอบ1 2 3ทดสอบ1 2 3ขณะนี้ทดสอบการใช้ไมค์ลาวาเลียกับ Wireless Microphone เสียบ ที่ สมาร์ทโฟน ระหว่างตัว transmitter กับตัว receiver ทดสอบดูว่าเสียงเป็นอย่างไรบ้างสวัสดีครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9ครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมเปลี่ยนใหม่นะครับเรามาเปรียบเทียบกัน โดยใช้ไมค์ตัวนี้นะครับ ไมค์ขนกระต่าย นะครับที่ติด กับกล้อง DSLR หรือว่าติดกับสมาร์ทโฟนหรือว่าติดกับ กล้องอะไรก็ได้นะครับนี่แล้วก็มาเสียบกับสมาร์ทโฟน นะครับเพื่อที่จะดูว่าสัญญาณเสียงที่ใช้กับไมค์ลาวาเลียใช้กับ ไมค์ built-in ของ Wireless Microphone กับเสียบโดยตรงกับเนี่ยไมค์ขนกระต่ายตัวนี้อะไรจะชัดเจนกว่ากันนะครับเดี๋ยวผมจะเสียบและจะทดลองเสียงให้ท่านฟังนะครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมได้ ทดสอบโดยใช้นี่ไมค์ ขนกระต่าย นะครับวางที่เสียบเข้าไปยังสมาร์ทโฟนแล้วก็ ทดสอบเสียงพูดดูว่าระหว่างไมค์ลาวาเลียตัวนี้ที่ใช้กับ Wireless Microphone ตัวนี้ กับ ไมค์ขนกระต่ายเนี่ยตัวนี้เสียงจะเป็นอย่างไรนะครับมีการตัดเสียงเสียงดังฟังชัดมากน้อยแค่ไหนครับ เดี๋ยวก็ผมจะพูดไปเรื่อยๆนะครับ1 2 3ทดสอบขณะนี้ผมทดสอบใช้ Wireless Microphone ยี่ห้อ Andoer นะครับระหว่างตัว transmitter กับ receiver โดยเสียบเข้ากับสมาร์ทโฟน ดูว่าความแตกต่างระหว่างเสียงการรับความถี่อะไรต่างๆครับตัวนี้ นะครับบางทีก็ใช้เจ้า built-in นะครับไมค์ตรงนี้แล้วเสียบที่หน้าอกกับใช้ ไมค์ลาวาเลียตัวนี้เสียบเพื่อที่จะ รับสัญญาณเสียงนะครับขณะนี้ทดสอบโดยใช้ ไมค์ ขนกระต่ายนะครับข้อดีของไมค์ขนกระต่ายก็คือ มันจะซับเสียงนะครับนี่ซับเสียงผมเอามือลูบๆลูบๆดูอย่างนี้นะเสียงจะเข้าไหมนะครับ ครับลองดูที่บางทีเรา พูดไมค์ริมถนนเนี่ยจะได้ยินเสียงรถเสียงนกเสียงลมเสียงอะไรดังลั่นไปหมดเลยนะครับแต่ตอนนี้ผมเอามา ไว้ใกล้ตัวตรงนี้ นะจะดูซิว่ามันจะมี ความ ชัดเจนแค่ไหนแล้วก็สามารถตัดเสียงรบกวนได้ อย่างไร